พาชมพระอาทิตย์ยามเช้า ถ่ายทำณเอ็มเพลสนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมสยามแกรนด์ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เป็นถนนสายรอบเมืองเนาะ สายรอบเมืองไปสกลนครกับหนองคาย นี่ บรรยากาศค่ะ ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านสุภาลัยปรามวิว บ้านพร้อมอยู่เนาะ เข้าไปในซอยถนนเส้นนี้ ถนนความกว้างประมาณ 4 เมตรเนาะ เข้าไปในซอยถนนนะคะ แต่ด้านหน้าตรงนี้ เป็นถนนรอบเมือง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า บายพาส นะคะ นี่ บรรยากาศโดยรวม นู่นก็เป็นที่ตรงนู้นนะคะ ออฟฟิศที่มีธงชาติตรงนู้น มองเห็นไหมเอ่ย เป็นสำนักงานเทศบาลตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ไกลออกไปนู่นก็มีห้างไทยวัสดุนะคะ เท่าที่เห็นด้วยตาเปล่าเนาะ แต่ให้ดูนู่น มีนกเกาะอยู่บนหลังคา เป็นนกพิราบนะ กำลังบิน ผู้คนก็เริ่มออกไปหาอาหารเช้า ไปเดินทางไปทำมาหากินตามแต่ละสถานภาพนะคะ ดูรถจอดเรียงรายเต็มไปหมดเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 โซนนี้ก็ 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โซนนี้ 10 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ รถบรรทุกใหญ่ 2 8 9 กับคันสีขาวนู้นนะคะ ที่เป็นลูกค้า ฝั่งนี้ก็ 9 ฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 ประมาณนี้นะคะ ดู ยิ่งใหญ่ใช่ว่าจะสุขสบายอาจจะเงียบเหงาก็ได้นะ อยู่แบบเล็กๆแต่เป็นกันเองดีกว่าเนาะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชม เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ